กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะครับผมแต่จากคลิปที่แล้วนะฮะ <laughs> ตลกมากนะครับผมเมื่อวานวันที่อัดคลิปไปวันนั้นคือเบลอจริงๆนะครับผมกราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมถ้าหากแบบว่า ตาเบลออะไรไปนะครับผมนะก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าไอ้เจ้าชุด Butterfly เนี่ยผมไม่มีนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันมีนะครับผมแล้วผมก็เลื่อนเลยไปไกลมากเลยนะฮะ <laughs> ก็กราบประทานอภัยด้วยนะครับผมนะ มองไม่เห็นจริงๆนะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้นะครับผมท่านผู้ชมเราจะมาเล่นกิจกรรมในเซิร์ฟไทยกันนะครับผมแล้วก็จะไปดูชุดนะครับผมที่คาดว่าจะเป็น Gold Royal นั่นเองนะครับผมก็คือใน patch หน้าเนี่ย Gold Royal มันยังไม่ได้ปล่อยแบบว่าแบนเนอร์หน้าตู้เนี่ยออกมาแบบว่าอย่างชัดเจนนะครับผมแต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้อยู่ 3 ชุดด้วยกันนะครับผมจะมีชุดอะไรบ้างเป็นผู้ชายผู้หญิงยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามันมีชุดพิเศษอยู่ชุดหนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าแบบพิเศษมากๆเลยก็คือมันใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนั่นเองนะครับผมนะซึ่งโกโรโยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังไม่มีชุดไหนนะครับผมที่จะใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนั่นเองนะครับผมชุดนี้อาจจะเป็นชุดแรกด้วยหรือเปล่าต้องมารอดูกันนะครับผมก็โกโรโยนะครับผมจะเปลี่ยนในอีกน่าจะเป็นสัก9วันนะครับผมนะแล้วก็ Diamond Royal จะเปลี่ยนในอีก 10 วันนะครับผมก็จะมากกว่ากัน 1 วันนั่นเองนะครับผมแล้วก็Diamond Royal เนี่ยผมมีการคาดการณ์ไว้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเนาะก็ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มตู้แฟกโฟเอ้ยสุ่มดีไหมคือไม่ต้องสุ่มก็ได้เพราะว่าผมมีหมดแล้วนะครับผมก็เป็นการกลับมาของโปรเจกต์แฟกโฟนั่นเองนะครับผมเป็นการ collab แบบว่าไม่ใช่แบบ collab เต็มตัวนะครับผมเป็น collab แบบแค่แบบเป็นโปรเจกต์เฉยๆนะครับผมเนาะก็เป็นการเอากลับมา 2 ชุดด้วยกันนะครับผมก็จะมีชุดแรกเป็นของชุด Your Boy TJ นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นชุดของ Lazy Roxy นะครับผมซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็หลายคนถามหาชุดของ Organic นะครับผมแล้วก็ชุดของมายราบเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันเอาเข้ามา 2 อันนี้แล้วเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะเอาอีก 2 ชุดนึงเนี่ยเข้ามาด้วยก็ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีโทเค็นด้วยนะครับผมโทเค็นก็เอาไปแลกตามชุดเลยนั่นเองนะครับผมสีชมพูก็จะเป็นของ Your Boy TJ นะครับผมแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นของ Lazy Roxy นั่นเองนะครับผมก็กดแลกโทเค็นตรงนี้ไปเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะแต่ทำไมมันไม่มีให้แลกของอ๋อมันเป็นแยกอย่างนี้นะฮะก็แยกประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของรางวัลนะครับผมก็จะมีเป็นเซตฮิปฮอปด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นเซต street ด้วยนะครับผมเนาะที่อยู่ในตู้สุ่มด้วยนั่นเองนะครับผมนะติดขัดอีกแล้วนะฮะเริ่มมาอาการเริ่มออกนะฮะ โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัว Midnight นะครับผมตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นชุด rare นะครับผมที่ผมคิดว่ามันจะเป็น Diamond Royale นะครับผมแต่ก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับผมเพราะว่าชุดผู้หญิงมันก็เอาเข้ามาในกิจกรรมนี้แล้วนั่นเองนะครับผมก็เป็นการเลือกเปิดนะครับผม1การ์ดแล้วก็2การ์ดนั่นเองนะครับผมเนาะ2การ์ดก็จะได้เหมือนว่าจะได้ส่วนลดด้วยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราเปิดแบบ2การ์ดไปเลยดีกว่านะครับผมนี่จัดไปเปิดเป็นได้เป็นหรือว่าเราต้องเลือกว่ะเราต้องเลือกเหรออ่ะเราต้องเลือกไปนะครับผมแล้วก็เปิดไปนะครับเปิดไปโอ้ได้เป็น skin พวกนี้มานะครับผมกดอีก2ยังไงจังหวะนี้ออกเป็นอะไรเปิดไปเปิดไปอ้าวได้เป็นกระเป๋ามาแล้วนะครับผมรางวัลใหญ่จะเป็นชุดแรนเองนะฮะ โหราคาแพงขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชม ยังไงจังหวะนี้เปิดไปครับผมเปิดไปครับผมโอ้โหชุดไม่ออกท่านผู้ชม เหมาอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าขอ2ครั้ง2ครั้งต้องได้แล้วนะฮะเปิดไป1 2 3 4 5เดี๋ยวมองบนบางกากินบอกอก้อยฮุดนี่เป็นไงเก่าไหมล่ะ <laughs> โอ้โหไม่ได้ชุดท่านผู้ชมโอ้อันสุดท้ายนะฮะอันสุดท้ายจนได้นะครับผมนะก็เป็นชุดตามนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูชุดกันเลยดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าตัวเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องกดรับที่จดหมายน่าจะต้องกดรับที่จดหมายนะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยมาออกเกมเข้าใหม่กันนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราไปดูชุดนะครับผมที่คาดว่าจะเป็นในส่วนของ Gold Royale ถัดไปกันเลยที่จะเปลี่ยนในอีก9วันนั่นเองนะครับผมเราจะมาพูดกันว่าทำไมด้วยนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นชุดเซตแรกนะครับผมที่มีโอกาสเป็นไปได้นั่นเองนะครับผมเนาะจะเป็นโอกาสเป็นไปได้ก็คือว่ามันจะมีเซตผู้หญิงอีกเซตหนึ่งนะครับผมที่มันมาคู่กับเซตนี้แล้วก็เป็นชุดที่แบบดูเรียบๆนะครับผมเหมาะแก่การเป็นโกรอยัลมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นชุดออกแนวแบบว่าเซตแบบว่า street นะครับผมออกแนวแบบชีวิตประจำวันนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นชุดที่แบบชีวิตจริงนะครับผมเนาะจะมีเป็นหมวกนะครับผมก็คือแยกได้ทั้งหมดเนี่ย5ชิ้นด้วยกันนะครับผมมีเป็นหมวกแก๊ปนะครับผมมาสก์ปิดปากแล้วก็เสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมนะสิ่งที่ถูกใจผมมากที่สุดเลยนะครับผมก็คงจะเป็นหมวกแล้วก็มาสก์นั่นเองนะครับผมคือแบบมันเท่มากๆนะครับผมธีมสีจะเป็นสีแดงดำนะครับผมเนาะจะมีกระเป๋าคาดเหมือนกับชุด อะไรนะชุดของ เขาเรียกว่าอะไรอะออร์แกนิกด้วยนะครับผมนะแต่ว่าเขียนเป็นคำว่า damage นั่นเองนะครับผมเนาะแบบนี้เลยนะฮะอย่างเท่เลยท่านผู้ชมข้างหลังมันเขียนว่า lock back อะไรสักอย่างนะครับผมนะเป็นเซตเดียวกันนะครับผมกับอีกเซตหนึ่งเพราะว่ามันมีคำว่า list เหมือนกันนั่นเองนะครับผม RISE ผมมาอ่านว่า list แบบผมไม่รู้นะครับผมเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมกางเกงก็ออกแนวเหมือนเซตของ Yo Boy TJ นะครับผมก็คือเป็นกางเกงขาสั้นนะครับผมแล้วก็ใส่เหมือนแบบว่าถุงน่องหรือว่าถุงเท้ายาวข้างในนั่นเองนะครับผมเป็นกางเกงแล้วก็มีปลอกขานั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็คือแบบรองเท้ามันเท่มากๆเลยนะครับผมถ้ามาเป็นโกโรโยก็คงจะแบบว่า เฟี้ยวแล้วก็คงน่าจะใส่กันเกลือเซิร์ฟแน่นอนนะครับผมแล้วก็เซตต่อไปนะครับผมเป็นเซตเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับผมก็เป็นเซตผู้หญิงนั่นเองนะครับผมก็เป็นตรีมสีม่วงดำนะครับผมเมื่อกี้จะเป็นแดงดำอันนี้ก็จะเป็น ม่วงดำนั่นเองนะครับผมอันนี้ใส่กับตัวคาเพลล่านะครับผมเนาะก็แยกได้ทั้งหมด5ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นทรงผมแว่นตานะครับผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าเลยนั่นเองคือมันจะออกแนวแบบแนวฮิปฮอปไปเลยนะครับผมเซตนี้นั่นเองนะครับผมคือสวยมากๆเลยทรงผมผู้หญิงกับผมชอบมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะแยกเป็นเสื้อนะครับผมเสื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมคือทรงชุดแบบนี้ของผู้หญิงเนี่ยมาบ่อยมากนะครับผมแต่ว่าสีม่วงเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นแว่นนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะคือทรงผมมันสวยมากจริงๆนะผู้ชมดูดิ มันเหมือนแบบมัดแบบอาหมวยนะครับผมแล้วก็เป็นผมสีขาวนะครับผมแล้วก็มีไฮไลท์ข้างล่างเนี่ยสีม่วงนั่นเองนะครับผมคือชุดนี้มันสวยจริงๆนะผู้ชมแบบสวยแบบสวยเลยอ่ะหน้าใสเลยแต่ชุดนี้นี่มีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าชุดผู้ชายนะครับผมแต่ก็มันเป็นเซตเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมยังไงมันก็ต้องมาคู่กันอยู่แล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าเซิร์ฟไทยในตอนนี้มันก็เป็นชุดผู้หญิงใช่ไหมคือไม่แน่เนี่ย patch หน้าเขาอาจจะปรับเป็นชุดผู้ชายเข้ามาแบบสลับกันก็ได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมคือชุดผู้หญิงมันสวยจริงๆนะผู้ชมก็คือเซตผู้หญิงเนี่ยที่บอกว่ามันคู่กันเนี่ยก็คือมันมีคำว่า list เหมือนกันนะครับผม RISE เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นแบบนี้เลยของผู้หญิงจะอยู่ที่สร้อยนะครับผมเหมือนคำว่า list แต่เป็นคำว่าโลซ่านะครับผมใช่ปะหมายว่าโรสหรือเปล่าโรสหรือโรซ่านั่นแหละนะครับผมนะก็แบบนี้เลยนะครับผมก็คือเป็นเซตเดียวกันนั่นเองนะครับผมอย่างเท่ท่านผู้ชมแต่ว่ารองเท้ามันแลแบบไม่ค่อยเข้าตรีมหน่อยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปดูชุดเซตถัดไปนะครับผมที่ทาง Free Fire News เนี่ยเขาบอกเป็นว่าเป็นออโร Royal นะครับผมหรือว่าจะเป็น Gold Royal นั่นเองนะครับผมนะจะพูด Oro Royal กับ Gold Royal รวมกันนะครับผมอะไรแบบ <laughs> ปนกันพันลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะครับผมนะก็ชุดต่อไปนะครับผมที่เขาบอกว่าอาจจะเป็น Oro Royal หรือว่า Gold Royal นั่นเองนะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นชุดที่แปลกมากๆนะครับผมสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับผมทั้งชุดเลยนะครับผมจะแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมจะมีเป็นทรงผมนะครับผมมาสก์ปิดปากแล้วก็เสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็คือแบบออกแนวแบบนักวิ่งอะไรประมาณนี้ออกกำลังกายยามเช้านั่นเองนะครับผมเนาะแบบยุคโควิดก็ต้องมีแมสหน่อยนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นในส่วนของชุดผู้ชายนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเวลาผู้ชายใส่ก็จะเป็นแบบเสื้อออกกำลังกายเสื้อวอร์มนะครับผมเสื้อวอร์มแบบเหมือนเสื้อกันหนาวหน่อยนะครับผมไม่ใช่แบบวอร์มเหมือนเสื้อวิ่งนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นกางเกงวอร์มนะครับผมเหมือนกางเกงที่อยู่ในของเซตอะไรที่เป็นสีขาวดำผมจำไม่ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้มันดูแบบดูเป็นทรงซะมากกว่านะครับผมแล้วก็จะมีรองเท้าผ้าใบ นะครับผมแล้วก็มีแม็กซ์ปิดปากนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมสวยมากๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็จะมีหมวกนะครับผมติดกับทรงผม dreadlock แบบนี้ด้วยนะครับผมนี่เหมือนเข้าบาเล่ท่านผู้ชมทรงผมมันอะ นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเวลาผู้ชายใส่นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปดูแบบว่าชุดที่ผู้หญิงใส่กันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมก็คืออันนี้จะใส่กับตัวละครใหม่นะครับผมมันก็จะเป็นท่าของตัวละครใหม่ไม่ใช่ท่าอัปเดตชุดนะครับผมต่อไปจะเป็นเวลาผู้หญิงใส่กันบ้างนะครับผมก็จะเป็นชุดเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับผมสังเกตนะครับผมจากรูปนะครับผมจะเขียนแบบว่าเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมก็คือเป็นชุดเดียวกันนั่นเองนะครับผมคือมาใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั่นเองนะครับผมนะเวลาผู้หญิงใส่ก็จะแปลกตาออกไปหน่อยนะครับผมทรงผมก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงสวยมากๆนะผู้ชมแบบชุดนี้มันสวยจริงๆนะครับผมนะแล้วก็กางเกงเนี่ยของผู้ชายเนี่ยน่าใส่แยกมากๆนะครับผมแล้วสังเกตนะครับผมตรงชื่อมันจะมีเพศชายแล้วก็เพศหญิงอยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับผมก็คือสามารถยืนยันได้เลยนะครับผมว่า มันสามารถใส่ได้ทั้งสองเพศในชุดเดียวนั่นเองนะครับผมถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็โอกาสที่ชุดนี้จะเป็นไปได้เนี่ยน้อยมากๆนะครับผมแต่ว่าทาง Free Fire News เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะเป็น Gold Royale นั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอรุ้นกันนะครับผมในส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดผู้ชายที่เป็นชุดแรกแล้วก็เป็นชุดหน้าปกที่ผมนำเสนอให้ท่านผู้ชมไปนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับ Gold Royale ที่เรามาอัปเดตกันในวันนี้นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนั่นก็จะเป็นในส่วนของชุดเซตนะครับผมที่คาดว่าจะเป็น Gold Royale ถัดไปนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าถามว่าส่วนตัวผมคิดว่าจะเป็นชุดไหนนะครับผมก็อาจจะเป็นชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงแรกนะครับผมเพราะว่าชุดเซตที่ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยมันอาจจะโอกาสน้อยสักนิดหนึ่งนะครับผมแต่โอกาสที่เป็นชุดผู้ชายก็สูงอยู่นะครับผมแต่ว่าชุดมันก็อาจจะเท่เกินไปที่อยู่ในโกโรโยนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับผม GM อาจจะใจดีเอาเข้ามาไว้ในโกโรโยก็ได้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมีแบนเนอร์หน้าตู้เนี่ยของเซิร์ฟไทยออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมายืนยันอีกทีแล้วกันนะครับผมเนาะท่านผู้ชมแล้วก็มีกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นการลงเล่นแล้วก็รับนั่นเองนะครับผมเป็น8วัน มันกันนะครับผมก็จะเปลี่ยนของรางวัลไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาแจกเพชรกันด้วยดีกว่านะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวไม่ค่อยได้แจกนานแล้วนะครับผมเนาะก็วันนี้ผมใช้เพชรไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วกันนะครับผมง่ายๆนะครับผมแค่นี้เองนะครับผมวันนี้คือทั้งหมดที่เราได้เลยนะครับผมว่าผมหมดเพชรไปทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมผมลืมให้ดูชุดดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูชุดกันก่อนดีกว่านะครับผมขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งครับผู้ชมตอนนี้เราก็ออกเข้าเกมใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามากดรับของกันเลยดีกว่านะฮะ รับทั้งหมดเลยนะครับผมนี่เป็นไงได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของเซต Midnight Mafia นั่นเองนะครับผมนี่อย่างเท่นะครับผมอย่างอื่นก็มีหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูชุดเซตกันก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปปิดคลิปนั่นเองนะครับผมนะก็กติกาพูดไปแล้วนะครับผมในการแจกเพชรนะครับผมก็จะแจกเป็นเพชรหรือบัตรเปลี่ยนชื่อดีวะท่านผู้ชม แจกเป็นเพชรละกันนะครับผมเพราะว่าบัตรเปลี่ยนชื่อก็ไม่ค่อยได้เอาไปใช้กันอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวแจกเป็น 2รางวัลละกันนะครับผมนะกติกามันง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมนะก็อย่าไปก๊อปแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> นั่นแหละนะครับผมทำตามกติกากันแค่นั้นก็เพียง พอแล้วนะครับผมคอมเมนต์
I love feeling the wind in my hair.
UID ชื่อ Facebook นะครับผมแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับผมแล้วก็คำตอบนั่นเองนะครับผมแค่นี้ก็พอนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองใส่ชุดใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นชุดไหนเอ่ยชุดไหนเอ่ย แพ็กเกจนะครับผมนี่เลยนะครับผมกดใส่ไปเลยแยกได้ทั้งหมดโอ้โหมีสีหน้าให้ด้วยว่ะท่านผู้ชมอย่างเท่นะฮะอย่างเฟี้ยวเลยนะครับผมนะสีหน้าก็เป็นสีหน้านี้เลยนะครับผมใส่แว่นอาจจะไม่เห็นนะครับผมก็เป็นชุดเซ็ตเต็มๆประมาณนี้เลยนะครับผมกางเกงยากุซ่าค่อนข้างจะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมนี่เป็นไงเดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนหมุนให้ดูก่อนนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู